เอาละครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Crisis Action นะครับ กับผมนะปั้นที่เคก็วันนี้จะมาเล่นปืนเดททองนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เสียงก็จะมีอีกแล้วนะ ก็ เสียงมันจะดูเบาๆนิดนึงนะวันนี้ เหมือนกับคลิปที่แล้วนะครับ จัดไปใช่ไหมปีก มา โอ้โห มายาวอย่างนี้ก็ easy เนี่ยครับ มันรัวมากเนี่ย แต่จริงๆปืนนี้มันก็คือ M36 อะไรครับมันอันเดียวกันนะ แค่มันเป็น skin สีทองแล้วก็เป็นรูปร่างเหมือน M38 M37 ดินะ คล้ายกันนะ ถ้าตัว M37 แต่ว่าปืนจริงๆของมันเนี่ยประสิทธิภาพคือ M36 นะครับ เพราะว่ากระสุนมันมี3ชุดนั่นเองนะ แล้วก็ปืนสีทองนะครับ ฟุ้งฟิ้งเลย มีแสงสะท้อนมากมายนะ แต่ก็รำคาญตา <laughs> ช่างแม่งครับ เราสนแต่ อ้าว มีอีกตัวหนึ่งก็ไม่บอก ใช่ไหมเพื่อน มายืนอะไรตรงนี้เนี่ย เอาหัวมุดดินนะ มุดกำแพงดิ เพื่อนเราตายตรงนี้ โอเค วางเลยเพื่อน วางเลย เช็คก่อนนะ อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนเว้ย เจอเพื่อน ไม่มีนะ ไม่เดินเล่นอีกแล้วเนี่ย คนชอบหลงนะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ ด้านบน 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 นี่ครับผม ชุดนี้มันอะไรเนี่ย ชุดนี้มันน่าจะต้องสุ่มแล้วมั้งนะ ตัวละครเยอะไปไหนเนี่ย ไปสั้นดีกว่านะตอนนี้ ก็คว้างมั่วไปก่อนนะ ให้มันตกใจ <laughs> เป็นการหลอกล่อนะ อ้าว เฮ้ย อะไรเนี่ยตรงนี้ จะมาเล่นดักเคาน์เตอร์เลยครับ จะมาเล่นดักเคาน์เตอร์เหรอ Let's go กระสุนนี่มันมี2อันนะ มันแค่2แม็กนะ แต่มันใช้แม็กเดียว ก็ไม่เข้าใจนะครับ ตรรกะอะไรไม่รู้ PB มันใช้2แม็กได้นะ ก็ถือว่าสมจริง ตรงเนี้ย ตรงเดียว PB นะ ที่เหลือก็ goodbye นะ โลกนี้ อากาคิดโอลี่นั่นเอง อะไรเนี่ย มันทำยังไงเป็นตัว question mark ครับ ดูชื่อมันดิ นี่ไงตัวหนึ่ง กำลังโม้เลย เดินมาพอดี มา ปุ่มมันแบบว่าแปลกๆนะครับ รู้สึกว่าจอมันใหญ่ มันเจ็บนิ้วนะ ใช่ไหมเพื่อน อ่ะ จบเลยตู คือพอจอใหญ่แล้วมันต้องเลื่อนเยอะมันเลยเจ็บนิ้วนะ ส่วนหนึ่งนะครับ จอเล็กคือมันเลื่อนนิดนึงมันก็แบบมันก็ไปนะ แต่ว่าจอใหญ่คือมันต้อง ถ้าคุณอยากได้ความเร็วมาเท่าเดิมมันต้องขยับเยอะนั่นแหละนะครับ ต้องลูดแบบไกลมากนะครับ ซึ่งผมก็ปรับความเร็วเป็นแบบปกติที่เกมมันตั้งมาให้แหละนะ คือว่าต้องลูดค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าอยากลูดใกล้ๆก็ปรับเมาส์ไวๆเอาไว้นะ แต่มันก็จะเรียกว่าอะไร มันจะนั่นแหละครับ มันจะเล็งยากนะ เอ้า โดนเตะซะงั้นนะโอเค ไม่เป็นไรครับผม อีกแค่รอบเดียวเราก็ชนะแล้วนะฮะ รอแม่งเลยโซปีกเนี่ยโคตรเกลียดนะ คิดคู่แม่ง รัวเกิน ปืนอะไรเนี่ย ไอตัวปีกได้ข่าวว่ายิงกูไว้นะครับ เอ๊ะอะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ย โอ้โห มีการแอบนะครับงานนี้ มันยังเล่นแอบอยู่เนี่ย นึกว่าเกมแบบเปิดมาหลายปีแล้วแบบเลิกแอบนะ ก็อาจจะเป็นทริคของพวกเวลแรกๆนะครับไม่ได้เหยียดนะแต่ถึงกับว่าคนเวลแรกๆเขาก็จะคิดอย่างเงี้ยว่าแบบมันต้องมีทริคช่วยนะไม่งั้นมันยิงไม่ได้จริงๆนะเข้าใจนะครับ ต้องใช้มีดบ้างแอบบ้างอ้าวเฮ้ยยิงดิเพื่อตัวเองรอดนะครับ อันนี้เข้าใจได้อยู่นะ เพราะว่าผมก็ <laughs> สมัยก่อนทำอย่างนั้นแหละนะเพื่อชนะนะ แต่คนที่ปืนเทพแล้วมันก็นั่นแหละนะครับก็ยิงไปเลยนะบูบูได้เลยนะ เพราะว่ายิงไงมันก็ชนะแน่นอนนั่นแหละ ไม่เจอว่ะ มาฉันหรือเปล่า ไอตัวปีกแล้วมึงมาแต่ยาวแล้วไงเนี่ย ชอบ1-1นะตอนนี้ แต่ก็ easy นะ ไม่มีแล้ว เพื่อนเราเองโอเค นี่ครับจอยใหม่ก็โดนไปดิ เห็นชื่อจบก็รีบยิงเลยนะครับผมโอเค คือแบบเห็นมันมีคนจบแล้วก็นะ ตามสไตล์นะผมเจอโคตรบ่อยเลยเข้าห้องปุ๊บแม่งแบบมาดักหน้าฐานกูเฉยเลยตายทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาห้องกันต่อแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะมาแล้วก็มาอยู่กับ VP 20เช่นเคยนะครับก็ อันนี้เป็นการอัดต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองนะก็โอเคเดี๋ยวเราไป มันเป็นจุดเลยวะ ไปนี่แล้วกันกลางนะครับไปมั่วตอนนี้ ฝั่งผมหรือคนเดียวนี่ว่า รีบจบแล้วกัน เฮ้ย ไปไหนล่ะเฮ้ยอีกตัวนึงอีกตัวนึงกูก็ยิงอัดแม่งเลยครับผม เฮ้ย 2v2 วะได้อยู่มั้ง อย่านะอย่านะ ไอชิบหายยิงหลังตรงไหนครับ ตรงไหน นี่ไงครับเอาไปเด รีบวางแล้วกัน เราจะหมดนะตอนนี้ต้องรีบวางก่อนเดี๋ยวแพ้ น่าจะเป็น V 20ป่าวะจะบอก V 21โอเคดักครั้งนี้แล้วกัน อ้าวเพื่อนตายอย่างนี้ก็ มึงจะกู้โง่ๆเลยเหรอครับ โอ้เป็นการกู้สุดยอดจริงนะ หันกลับมายิงได้เลยนั่นเอง ไปมันเป็นฝั่งอะไรฝั่งยาวนะเอนะครับเอยาว อีกเช่นเคยนะครับผมปาเล่นไปก่อน ตูม โอ้โหกูโดนเต็มเต็ม2ลูกมาแล้วเหรอจะอาจจะเรียบร้อย20นะตอนนี้ ฝีมือเขาจะเป็นยังไงกันเอ่ย อ้าวตายเลยจบเลยกู20ดีเติมนะพวกนี้ <laughs> เล่นไม่เป็นแล้วนั่นเองนะ เล่นเดทเหมือนเดิมแล้วคลิปนี้นะเป็นคลิปเดททองนั่นเอง ขอเกมยืดหน่อยแล้วกันนะจะได้ เล่นหาด่านใหม่นะไม่หาด่านใหม่ยากนะ คลิปที่ยาวๆมีไหม ใครยิง มันยิงหลังอะไร ใครยิงไม่20ดูดิ มันเรียกยากจริง20เนี่ย เรียกอะไรดี ซอลเหรอมันชื่อชื่อซอลนะครับ เรียกไอ้ซอลแล้วกัน เรียก20มันยาวนะครับ วางเลยเพื่อนนั่นแหละ สวยงาม โล่งโล่งอีกแล้ว โดนเตะทิ้งอีกเฮ้ย what the fuck ใครวะ มาแล้วเพื่อนโอ้โหอย่างเยอะไม่น่ารอดนะเพื่อนเรา นั่นไงครับ <laughs> นี่มึงจะยิงไม่ได้เลยหรือไงเนี่ยแต่เมื่อกี้ก็โดนระเบิดจริงๆนะมันก็ยิงค่อนข้างจะยากนะ เพราะว่ากำลังยิงก็โดนระเบิดตายพอดี <laughs> ช่างแม่งนะครับ เราจะมากู้สถานการณ์ได้นะ ถ้าทำได้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมเราก็ย้ายมาห้องทีมแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้มันเกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับก็ ขอเรื่องทีมแล้วกันนะ จะได้ easy นะครับ ยิงมันเด อ้าวสองชิบหายละ เยอะเกินไปแล้วทีละตัวดิเพื่อนนั่นไง สองตัวพอดีเป๊ะนะครับปืนมันรัว ระเบิดอีกแล้วเสียใจด้วยผมอมตะอยู่นะครับผมไอหมวกสเก็ตบอร์ดวะเนี่ยสโน มาดีมึงก็มาดิครับอีกตัวหนึ่งก็มาดิครับเอาโดนลัดไป เกิดใหม่ก็มาดิครับตายก่อนโธ่ ก็มาดิครับก็ลัดไปครับเมื่อกี้ มาดิ พอดีผมเนี่ยอยากไม่ทันละอยากลัดนะ Come on ยิงไม่โดนโว้ยอะไรมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ใจเย็นใจเย็นเย็นมึงก็หนีนิ่งดิเฮ้ยกระโดดทำไม สมัยนี้มันเริ่มโอ้โหอีกแล้วเฮดช็อตรัวๆกระโดดพิ้วเหลือเกินนะครับยิงไม่โดนจริงๆ เราต้องอยู่นิ่งๆกันแหละจะได้ไม่ต้องไปกระโดดเพิ่มออกมาเพราะว่าโดดเพิ่มปุ๊บมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป้ามันจะขยายนะครับผมอยู่นิ่งๆไปเลยแล้วกัน ใช่ไหมเพื่อนอีกตัวนึงได้หมดเลยครับ เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง จะตายไหมเนี่ย จบไปดิ อะไรนักหนาเนี่ยข้างล่างโอ้โห เสียงโคตรดัง เดี๋ยวไปอีกตัวครับ มันต้องไอชิบหายแล้วแม็กหมดนะครับผม มาดิ อะไรเนี่ยยิงดูเอาเล่น นี่ไงหัวแตกอีกตัวนึงอีกตัวนึง ไม่ยากไม่ยากตรงนี้ไม่ยากครับไม่ยากiPad มันโกงจริง มันลื่นนะครับ ผมคงจะมาเล่น iPad ทุกเกมตอนนี้นะ เพราะมันลื่นแล้วก็ค่อนข้างง่ายต่อการเล่นนะครับ ไม่ง่ายหรอกจริงๆอ่ะมันเล่นยากแต่ว่า จอมันใหญ่เห็นศัตรูยิงมันยิงง่ายแหละพุ่งตรงนะครับ ศัตรูตัวใหญ่เรียบร้อยทีมคิวไป มาสิ มาดิ จบพอดีไหมโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวต้อง รีบตัดอีกสองคลิปคือคลิปนี้เลยแหละกับคลิปที่แล้วที่ยังไม่ได้ลงนะครับลงค่อยลงก็เดี๋ยวไปเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้ขอไปก่อนสวัสดีครับผม